ไม่ควรนำไอ้นนท์เข้าไปวะ
อ๋อเหรอ
ขึ้นมาแล้ว
ไปก่อนนั่นมันก็ได้คุณผู้ชายมาที่นี่บ่อยไหมครับ
อ๋อก็ไม่บ่อยหรอกครับ
นวดนะครับนวดตรงเส้นตรงนี้นี่แบบต้องคอยจับ
มีน้ำไหมครับเนี่ย เล่นไม่ได้
ไปพรรั้งไหม
พรรั้งมีไหมคิดว่า ไปพรรั้งครับ
กูบอกแล้วแต่พรรั้งก็ไม่เชื่อกู ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนไปน้ำตกน้ำ
กูบอกอยู่ว่าน้ำตกหนาวโอกาสน้อยมากเลยที่จะมีน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยดีๆสัตว์
รอป้ายเขาเปล่า นั่นไงว่าแล้วโอ้โหนั่นไง
พอแล้วนะ
วันนี้เรามาทำอะไรฮะ
มาเที่ยวโอ้มาเที่ยวแล้วได้ยินเสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้
นะครับเราจะมารีวิวผัดไทยกุ้งสดนะครับของร้านอะไรวะสวัสดิการอุทยานแห่งชาติ
ก็คือร้านใน
อุทยาน
ครับผม
เห็นไหมเห็นไหมผัดไทยกุ้งสดเลย
อุ้ยไอ้สวยกว่าร้านไอ้นุ่นอีกอะ
สวย
ที่อยู่ที่แบบอยู่ใกล้ร้านเต้าหู้อะอยู่ร้านหนึ่งในระนองอะ
อ๋อร้านผัดไทยซอย2
ใช่
แน่นอนอยู่แล้วมันต้องสวยกว่าอยู่แล้วเปิดบางทีรสชาติจะอาจจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำไป
แล้วถ้ามันอร่อยกว่าจริงอะ
จริงเหรอ
แล้วถ้ามันอร่อยกว่าจริงอะ
ก็ดีแต่ว่ากูคงไม่มากินถึงนี่แน่นอนนะมันไกลเกิน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
แม่งเลยบรรยากาศอย่างนี้เราฟังเพลงข้างนอกอีกนะ
บรรยากาศดีเพลงเพราะ
ไม่ได้เลย
บีบมะนาวดิ โอ้ยสวยจริงเลย
เอาที่มึงบีบอย่างนั้นเหรอ
เออกูก็บีบอย่างนี้นะ
ไม่ใช่มันแล้วแต่ถ้าทำกับข้าวกูก็บีบอย่างนั้นแหละ
นี่เขาบอกว่าไม่ควรนำไอ้นนท์เข้าไปว่า
อ๋อเหรอไอ้นนท์ออกมามึงอะ
เนี่ยดูดิไม่นำไอ้นนท์เข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติ เนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กูแล้ว
นี่ ห้ามเก็บทีม
มึงอ่านนี่ยัง
อะไร
แล้วมึงดูดิ
แม่งส่งเสียงดังเอง
ไม่ใช่ห้ามส่งเสียงดัง
เฮ้ยตรงนี้เขาห้ามเล่นจริงๆเหรอวะ
ไม่ไอ้นั่นป้ายเตือนว่ามันลึก
อ๋อมันลึกเอาไอ้ทีมห้ามเล่นน้ำลึก
แล้วทำไมกูก็ไม่เคยเล่นอยู่แล้วน้ำลึกว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วทำอะไรไม่เป็นอีกวะเอาผู้หญิงก็ไม่เป็นใช่ไหม
เป็น
จริงเหรอไหนทำท่าไหนวะ
ไป จำนวนคนทั้งหมดกี่คนหก
10 คน 2 4 6
คน
พอแล้วลูกขอบคุณครับ
ครับใครข้างหลังไม่รู้ กูเคยมาเหรอ ไม่กูอะไรไม่รู้ไปนั่นจับโยนลงนี่เนี่ย
ไอ้เคียวเว้น ไอ้ทีที่ชอบบูลลี่เพื่อนที่นิสัยไม่ดี
เออไอ้เหี้ยเล่นไอ้สัส
เมื่อกี้นะมึงหลายมึงหลายคำแล้วนะเมื่อกี้
มึงกว่าจะออก
แก่บ้างเกย์บ้างอะไรมึงอะปากมึงอะระวังไว้
นี่ของจริงอะลุงกูก็
มองแล้วกลัว
พูดไปเรื่อย
ขอโทษได้เปล่า
ผมไม่ต้องมาขอโทษกู
ไม่รับ โหลุงก็โหจ้องจะล่อตูดอีกแล้ว
A few moments later.
เอาผมไม่บังคับคุณแล้ว
บอลลงไปอุ้มน้ำก็มาก่อนมาต่อ
เอานี่ปอนนี่ลงเป็นรอบสองแล้วด้วย
ตูม
เออก็แค่บอกเฉย
แล้วมึงมีกางเกงมาเปลี่ยนไหมนะทีม
มี
มึงก็ถอดกางเกงนี้ออกเลยมันเปียกแล้วเดี๋ยวบอลขึ้นมาก่อนมึงอีกมันก็เปียกแล้วแต่กูพูดให้ฟังเฉยๆ
เออ
แล้วแต่
แล้วแต่มึงอะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
ปอนเนาะ
เฮ้ย
รับ
เดี๋ยว
อะไรครับ
เฮ้ยบอลจะขึ้นมาแล้ว
ก่อนเอ้ย
มึงก็ถอดกางเกงนี่เดี๋ยวกางเกงเปียก
เออ
เออ
คุณถอด
เอ้ย
ถอด
ไปก่อนนะมันก็ได้
เล่นไอทีมมันเอาเสื้อมาด้วยนี่โอ้โหลูก
ใช่เหรอ
บอลเอาหลังเอาเนี่ย
เปลี่ยวมาแล้วทีม
โอ้ยผลล้มตั้งเลยนะ เฮ้ยปอนก่อนไหนไม่ได้เลยผลล้มตั้งเลย
ไอทีมถอดกางเกงเลยเดี๋ยวกางเกงเปียกต่อไอ้เหี้ยถอดกางเกงนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกางเกงมันเปียกไง
เฮ้ย
เดี๋ยวกางเกงมันเปียก
ไม่ต้องเลิกเสื้อกู
ไอทีมถอดกางเกงนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกางเกงเปียก กูห่วงกูเป็น
หัวอุ้ยหัว
ไม่ใช่ห่วง
เออกูห่วง
ความเป็นห่วงไม่ได้เป็นหมอกูก็เป็นห่วงเป็นถอดกางเกงในทีม บอลอีกสักชุดดิ
ปังบอลไม่ต้อง
ไปบังบอลลงไปอีกรอบไป
ปอนรักเพื่อน
ปังบอลไปเล่นให้สนุกเถอะไม่เป็นไร ไปเล่นน้ำกันนะ
ไอทีมอย่าเสื้อไม่ได้เสื้อดูไม่ได้
ไอทีมกูขับรถมึงคิดดีๆนะกูขับรถ
อ๋ อลื ม
เดี๋ยวแกล้งเม่น จำที่เราคุยได้ไหม
อ๋อจำได้
ให้ดูนิดนึง
เหมือนของจริงเลยนะหรือว่ามันเป็นของจริงวะ แต่คงไม่นะ
A few moments later.
เฮ้ยผมเจอไข่แล้วผมเจอไข่ปลา
ไข่ปูนี่เลยแต่ไม่ใช่ไข่ปลา
คือเขาบอกการต่อยไข่มันนะมันทำให้ไข่มันสลาย ใช่ นั่งตกปลา
เอาปลาไปไหมเอาปลาทุกตัวไหม
ทีมนี่มันหน่วยกูยาววะ ไม่หน่วย กูยาวไหม
เซ็กซี่เลยไอ้ทีมชอบ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
นี่มันเตะตอนกินเหล้าเมื่อคืน
ทำไมอ่ะ
ไม่ปกติเห็นตอนหน้าเที่ยง
ทำไมอ่ะ มึงไม่เคยเห็นเพื่อนในสายตาเลยใช่ไหม
ทำอะไรแบบ
นี่
เล่นผม
มึงเป็นไรฮะมึงรู้เก่งเหลือเกินฮะ
ไม่ชอบยืน ไม่รู้สึก
ต้นไอ้นี่ต้นโหระพาเสือกดูเป็นต้นใบกะเพรา
ใช่เหรอ
ไม่จริงไม่มีหลักฐาน
จริงเหรอทีม
จริง
ไอ้เหี้ยมันชอบใส่ร้ายคนอื่น
จริงเหรอโอ๊ยโทษ
โอ้ยจริงก็โดนหน้าเลยดิ
ใจดิ ขอโทษได้ไหมอ่ะ ขอโทษได้ไหมอ่ะ
เออรู้แล้ว
ขอโทษได้ไหม
สนุกไหมเล่นน้ำหนุกไหม ไม่หนุกเหรอ ทำไมอ่ะ
น้ำมันสกปรก
มึงสกปรกตรงไหนวะ
มึงดูดิ
ก็มึงเล่นเฉพาะตรงที่มันมีโคลนไง
รู้ไหมทำไมสกปรกเพราะทีมลงก่อน
ดูยังน้ำขุ่นเลย
ปังปอนลงก่อนกูอะ เยี่ยมว่ะ ทุกคนขึ้นจากสระ ทุกคนขึ้นจากสระ
อะไร
ทุกคนนิ่งไว้
หรอกูไม่อยากเข้าใกล้มันเลยยี่มัน
อย่าไปอยู่ใกล้มัน
คือมันจุดเด่นเกินเหรอทีมมึงจะอายุ24แล้วนะเพื่อน
แล้วไหมอ่ะ
มึงจะทำตัวให้มันดูเป็นผู้ใหญ่ดิ
ใครบอกอายุ24แล้วต้องเป็นผู้ใหญ่อ่ะ กูอายุ30เดี๋ยวเป็นกำนันให้ดู เอ้าไม่ลงมาเล่นเหรอมา
เล่นแล้ว
กูรู้สึกกูผ่านหลายรอบแล้วว่ะ เอ้าลืมขอโทษ กูอ่ะ
ใคร
อันนี้ใครอ่ะ
กู
เฮ้ยไหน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 
ฮะ
ไหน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 
เดี๋ยวเปิดแสงก่อน
โอ้โห
ระวังโทรศัพท์ตกน้ำกูเสียวแทนเลย
สับสุกกันน้ำครับเขาไม่เหมือนอินฟินิก
มึงเอามาจุ่มในน้ำมันทีมามึงต้องจะแลดิ
สัตว์เหยียบอยู่
คุณผู้ชาย มาที่นี่บ่อยไหมครับ
อ๋อก็ไม่บ่อยหรอกครับ
นวดนะครับนวด
ก็ได้ครับ
ตรงเส้นตรงนี้นี่แบบต้องคอยจับ
อะไรวะ
คู่เกย์สัตว์
นี่
กุชชี่เบลอ๋อไม่ใช่ดราม่าไอ้เหี้ยดราม่า เอ้าไม่ได้อะไรแล้วเหรอ
เหนื่อยมันต้องเข้าใจ
อุ้ยที่หายไปไหนวะ
ไม่กูยังอยู่อุ้ยเหี้ย
ที่หายไปไหนวะที่หายไปไหนวะ
เออ
กูทำอะไรวะ
มึงทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรวะอยากรู้
เขาบอกว่ายามที่ไม่มีอะไรทำเรามักจะทำตัวอะไรโง่
อย่างเช่น
มีอะไรทำเขาก็ไล่ออกแค่นั้นแหละ
ใช่
เนี่ยอย่าง
ใช่
นี้เนี่ย
กูออกเอง
ทำไมเขาถึงไล่ออกวะ
ออกเองเว้ย
จริงเหรอไม่ใช่ว่าไปข่มขืนใครก็เปล่า
ในคำปุ่น
นายคำปุ่น
ในคำปุ่นก็
แล้วถ้าคัมภีร์
ฝากตัวรับใช้หน่อย
แหมเดี๋ยวนี้แม่งมุกแม่งตบมุกเริ่มมาแล้ว
ตัวแล้วเป่าหิ
ฝากตัวรับใช้นายเป่าฮี
เป่ายี
เป่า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 อะไรนะเป่าอะไรนะ
ระหว่างตีคนหน้าใครขาวกว่า
ถ้าพูดตรงๆนะไอ้ชิ้นนี่ขาวกว่าดูจากกล้องก็รู้
เออก็แน่นอนแล้วล่ะอุ้ยเหี้ย
<laughs>
สัตว์ได้นึกว่างูของจริงไอ้เหี้ย
ถ้างูไม่ใช่ลายเนี่ยเออมึงต้องคิดละ
ไอ้เหลือมอย่างเงี้ย
เอาถ้ามึงเหลื่อมกูก็หลามแล้วแหละ
เมื่อกี้กูคิดมุกไม่ทันจริงๆนะ
ใช่
ตีนคู่
โอ้ยอย่าถีบสิเหี้ยเดี๋ยวล้ม
ไม่ล้มเหม็นล้มก็เจ็บมากมั้ง
ลมอ่ะ
ฮะ
ล้มก็เจ็บมากมั้ง
มันเจ็บมากถ้าโดนหิน
<laughs>
แม่งเลยเดี๋ยวดึงขาแม่งเลยเดี๋ยว
ถ้าคุณทำร้ายไอทีมได้ผมให้10 บาทเลย
โอเค 5 บาทผมก็ไปแล้ว
มึงจะ เอาเหี้ยนี่เห็นแก่เงินนี่ว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวถึงนะ
มันจะถึงหรอ
ถึง
ใครโยนมา
ไอทีมโยน
ก็เนี่ยมันยืนอยู่คนเดียว
หลักฐานมี
มีคนสั่ง
ไม่มีครับไม่มีครับคุณไม่มีหลักฐาน
ฮะ
ใครโยนมา
กูโยนแต่มีคนสั่ง
ไม่มีเนี่ยดูเดี๋ยวย้อนดูในคลิปอ่ะ เดี๋ยวย้อนดูในคลิปไอ้ทีม
เดี๋ยว
และถ้ามันเป็นคนทำอะมึงจะทำอะไร
ว่ามันเดินกลับเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบียร์ไม่ได้
เบียร์เท่าไหร่
สามกระป๋อง
บาท
นะฮะ
กี่บาท
ที่แบดเมื่อกี้กูได้ยินแบด
ไม่นะกูกำลังล้างหน้าแล้วแบบกูถามกี่บาทไง
แล้วเราโยนทิ้งเลย
หวนคืนสู่ความเป็นเกย์เถอะ ใจเกย์
เอาเรื่องเท้ามึงเหรอ
ไวอะ แรง
เร็วทีมเร็ว
มึงไม่เอาเลย
เร็วทีมเดี๋ยวมันไหลเร็ว
เสือกโยนลงไปเอาเลยไป
เร็วทีมเร็วเร็วเร็ว
ไม่
อ้าว
slow motion เลยไหมฮะ
<laughs> เอาใหม่ก็ได้
เฮ้ยปิด
สุภายิงอยู่ไหนวะ
เปิดดูอะ
นี่สุภายิงอยู่นี่ป่ะ
เอาล็อกใช่ไหม
เข้าล็อกแล้วที อ้าว
เธอต้องเลือกเขาอยู่ แล้วฉันเข้าใจ ถ้าหากว่ายังรักก็กลับมา ที่กันเลย
คิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป
รู้ว่ามันไม่จริง